สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นคาดหมายอากาศ ล่วงหน้าจาก7มื้อครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ windy.com พี่น้องครับ ในส่วนของ windy.com แอดมินก็ที่คาดหมายอากาศล่วงหน้าจาก มื้อ2มื้อนะครับในส่วนของแต่ละภาคเนาะพี่น้องเนาะส่วนของกรมอุตุนิยมนี่เฮาที่เบิ่งเป็นภาพรวมนิดหนึ่งพี่น้องครับเบิ่งสังเกตง่ายๆว่าภาพรวมนะครับของ กรุงเทพมหานครนี่เขาเขียนไว้พี่น้องว่านี่กรุงเทพมหานคร พยากรณ์อากาศล่วงหน้า7วันพี่น้องครับก็ที่มี วันมื้อนี้ครับพี่น้องครับวันพฤหัสที่4เนาะ ก็ที่มีลักษณะของฝน 34% มื้ออื่นพี่น้องครับวันศุกร์ที่5กันยายน มีฝนประมาณ 70% 70ด้วยพี่น้องอันนี้อุณหภูมิแอดมินบ่ผิดนะครับ มีฝนประมาณ 70% ของพื้นที่นะครับในกรุงเทพมหานครตั้งแต่มื้อนี้มื้ออื่นส่วนวันเสาร์ 80% วันอาทิตย์ 80% พี่น้องครับเอามันหลายขึ้นเรื่อยๆเลยพี่น้องแสดงว่ามีโอกาส เกิดฝนอยู่นะครับ จนถึงวันจันทร์ก็ลดเหลือ 70% พี่น้องครับอันนี้คือเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าเฮาเข้ามาเบิ่งในส่วนพยากรณ์อากาศ7มื้อพี่น้องครับก็คือการคาดหมายอากาศล่วงหน้า7วันนั่นแหละพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวแอดมินพาเบิ่งนิดนึงนะครับว่า คาดหมายอากาศล่วงหน้า7มื้อนะครับเป็นจังไดพี่น้องตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่10นะครับ ตามนี้พี่น้องครับ นะครับก็คือว่าในช่วงวันที่4ถึง6กันยายนภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งพี่น้องครับเนื่องจากร่องมรสุมเลื่อนลงมาผ่านภาคเหนือตอนล่างนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับประกอบกับลมมรสุม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางครับส่วนวันที่7ถึง10กันยายนนะครับ ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบนและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันครับประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางพี่น้องครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางพี่น้องครับตลอดช่วง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรพี่น้องครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรพี่น้องครับ ขอควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและการหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงพี่น้องครับ ต่อมาก็เป็นการคาดหมายอากาศรายภาคครับเนี่ย พอเขาคาดหมายอากาศรายภาคแอดมินก็จะพามาในส่วนของ windy.com ครับพี่น้องครับในโหมดของเอียงฝนและฟ้าผ่าพี่น้องครับถ้ามาเบิ่งสังเกตว่าช่วงนี้มีเฮอริเคนบ่ มีลักษณะของ เฮอริเคนบ่พี่น้องบ่มีเนาะนะครับ ก็คือพวกไต้ฝุ่นพวกหยังพี่น้องบ่มีนะครับในส่วนนี้ก็คือเบาบางเนาะงั้นก็เบิ่งมาเบิ่งในโหมดฝนฟ้าผ่าอย่างเดียวพี่น้องครับ คืนนี้ครับพฤหัสที่4นี่นะครับช่วงนี้ 22 นาฬิกาเป็นจังไดพี่น้องครับจากนี้ไปนะครับ 23 นาฬิกา 24 นาฬิกาผ่านไปพี่น้องเนาะนะครับจนฮอดตี 2นะครับลักษณะของฝนฟ้าอากาศสิมาในช่วงตี 3ทางอีสานตอนบนพี่น้องครับได้แก่ตรงใดพี่น้องครับนี่ หนองคายนครพนมมุกดาหารพี่น้องครับเข้ามาทาง เขาเรียกว่าสกลนครวิ่งเข้ามาทางกาฬสินธุ์เนาะกุชินารายประมาณนี้พี่น้องครับ เข้าฮอดขอนแก่นบ่นะครับตามที่แอดมินปักหมุดไว้โซนที่แอดมินอยู่เศร้านี่พี่น้องครับนี่อันบางๆซ้ำนี่เต็มที่ลิ้นพี่น้องครับบ่ถึงกันว่าสิตกถ้าเป็นเหลืองๆเขียวๆแบบนี้มีโอกาสตกครับถ้าฟ้าๆขาวๆแบบนี้ อย่างมากก็แค่พระอายฝนพี่น้องครับบ่ถึงกันว่าสิเป็นเม็ดเป็นหน่วยปานนั้นเนาะเต็กตกก็ตกบ่โดนพี่น้องแป๊บเดียวนะครับในช่วงตี 3มีโอกาสเกิดนะครับ ช่วงตี 4ตี 5ไปทางไหนพี่น้องเปยออกครับเปยลงมาทางล่างครับทางอุบลราชธานีผ่านหม่องไหนพี่น้องครับถ้าเป็นมุกดาหารเนาะเพิ่นก็สิผ่านทางอำนาจเจริญมาทางอุบลราชธานีเลาะเลียบริมฝั่งโขงมาเรื่อยๆพี่น้องนะครับส่วนอื่นล่ะ บ่มีบ่เห็นพี่น้องครับในช่วง8โมงเช้าก็ อยู่ในขอนแก่นมีนิดน้อยแต่บ่แม่นเด้ส่วนที่อยู่บ่มีพี่น้องครับแต่มันเลยลงมาทางพี่พี่น้องครับทางร้อยเอ็ดบ้านไผ่แต่ว่าถามว่าตกบ่ ถ้าโดยความเห็นของแอดมินที่เบิ่งนะครับคาดหมายอากาศล่วงหน้าแบบนี้นะครับ พอลิ่นๆพี่น้องครับ ในช่วงวันศุกร์ นะครับที่5จนฮอด 11 นาฬิกาเริ่มมีในช่วง 13 นาฬิกาพี่น้องครับ 13 นาฬิกาเข้าทางใดพี่น้องภาคใต้ก็มีชุมพรก็มีพี่น้องครับในกรุงเทพก็มีภาคตะวันตกก็มีพี่น้องครับ ในภาคกลาง ขึ้นมาเพิ่นสิไล่ไปทางไหนพี่น้องไล่มาจาก กรุงเทพนครสวรรค์นะครับโคราชนะกำลังสิไปอีสานเนาะเบิ่งจากทิศทางลมกันเลยพี่น้องครับแต่ว่าลักษณะแค่นี้อาจจะเป็นแค่รินปล่อยๆหรือว่าตกเล็กน้อยนะพี่น้องครับถามว่าอยากรู้ว่าแห้งบ่แห้งต้องเบิ่งทิศทางลมพี่น้องครับทิศทางลมเป็นตัวบอกเนาะ ลมเนี่ยลม1ลม2นี่บ่ปานใดพี่น้องเนาะนะครับถ้าลม1ลม2ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับเพราะนั้นถ้าไปต่อเลยนะครับที่ 13 นาฬิกาของวันศุกร์14 นาฬิกา15 นาฬิกา อันนี้ของแท้พี่น้องครับ เข้าที่กรุงเทพมหานครช่วง10ศุกร์ที่5ครับเวลา 15 นาฬิกา มีโอกาสเกิดฝนแน่นอนครับกรุงเทพ แต่ถ้าเป็นภาคใต้ก็แถว นครศรีธรรมราชพี่น้องครับ <coughs> ถ้าเป็นภาคตะวันตกกับสวนผึ้งนะครับทองผาภูมินะครับบุงผางนะครับ ขึ้นมาอีกจักหน่อยก็จะเป็นวิเชียรบุรีพี่น้องครับที่เขามาทางอีสานเนี่ยแต่ว่าหม่องที่แอดมินปักหมุดไว้บ่มีพี่น้องครับภาคเหนือก็มีครับ ประมาณนี้ก็ 80% หมดแล้วอันที่เมื่อกี้ที่เบิ่งไว้ว่า3 มื้อเนาะพี่น้อง4 5 6ที่ว่า 70% 70% แล้วก็ 80% ตามนี้แหละพี่น้องครับ พอฮอดวันศุกร์มันก็เป็น 80% นะครับเนี่ยช่วง 15 นาฬิกาของภาคกลางพี่น้องครับ ส่วนอีสานบ่ปานใดพี่น้องครับกำลังสิไปนะครับขอเบิ่งอีกนิดนึงนะครับ 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาครับไป วิ่งจาก ภาคกลางมาหาภาคอีสานตอนล่างผ่านใส่พี่น้องนะ ผ่านในส่วนของ สระบุรีนะครับ เหมาะ ส่วนไหนพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จังหวัดใดเนาะบัดนี้แอดมินก็ สุรินทร์บุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับอยู่นางรองบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็กันทรลักษ์ จะออกไปทางอุบลราชธานีในช่วงเวลา 18 นาฬิกาพี่น้องเบิ่งเวลาไว้เด้อเบิ่งเมฆนะครับเบิ่งเวลาอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับพี่น้องครับ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกาเคลื่อนที่ไปไสพี่น้องครับ แอดมินกำลังเบิ่งว่า อ๋อเพิ่นบ่ได้ไปพี่น้องครับเพิ่นวนกลับมาในช่วง 21 นาฬิกาวนกลับมาที่ส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกนิดนึงนะเทิงไปที่ค่อนไปทางภาคกลางพี่น้องครับแถวๆสระแก้วฉะเชิงเทราพี่น้องครับปราจีนบุรีถ้าเป็น ตอนบนอีสานตอนล่างก็จะเป็นโคราชเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ส่วนของนางรองนะครับ ประมาณนี้พี่น้องครับเท่าที่เห็นนะครับส่วนของภาคเหนือเป็นพิโลกพี่น้องครับ ของอื่นก็บ่ได้สังเกตเท่าที่เบิ่งบ่ปานใดพี่น้องครับก็สิมีท่าแขก ของมุกดาหารที่ติดกับสปป.ลาวนิดนึงนะครับ ในช่วง 21 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 5 นะครับ 23 นาฬิกาเป็นยังไงพี่น้องครับนั่นไปแล้วครับเที่ยงคืนไปหาวันเสาร์ที่ 6 นะครับพี่น้องครับ เที่ยงคืน เริ่มก่อโตอยู่แถวไหนพี่น้องครับแถวนครพนมนะครับหนองคาย อุดรหนองคายนครพนมแล้วก็ ลงมานี่ก็สิเป็นมุกดาหารเนาะพี่น้องลงมาหามุกดาหารตรงนี้สกลนครมุกดาหารเดี๋ยวมีอะไรก่อนอุดร หนองคาย นครพนม สกลนคร มุกดาหารแล้วก็ลงมาทางอำนาจเจริญแล้วเคลื่อนมาทางอุบลราชธานีเบิ่งว่าช่วงนี้เพิ่นสิไหลไปทางไหนเนาะพี่น้องขณะนี้ก็คือเที่ยงคืน ของวันเสาร์ที่ 6 พี่น้องครับ ตี 1ตี 2ตี 3เพิ่นเคลื่อนเข้ามาเขตขอนแก่นพี่น้องครับเคลื่อนมาจากทางหนองคายลงมาอุดรธานีแล้วเขามาโซนขอนแก่นครับแล้วก็พิโลกนิดนึงเนาะเบิ่งตามนี้พี่น้องครับ ส่วนอื่นก็ เบาบางพี่น้องครับตี 3ตี 4นะครับ5นาฬิกา6นาฬิกาพี่น้องครับจนฮอด7นาฬิกาก็เปิดออกแล้วก็มาโผล่อยู่แถวๆโคราชนิดนึงพี่น้องครับถ้าซ้ำนี้ก็ถือว่าพอลิ่นๆปะปลายพี่น้องรวมถึงภูมิภาคอื่นเนาะนะครับในวันเสาร์ที่ 6 7นาฬิกา8นาฬิกา9นาฬิกาจนฮอด10นาฬิกา ท้องฟ้าโปร่งพี่น้องครับ จะมีแน่แถวใดพี่น้องครับแถวนครสวรรค์วิเชียรบุรีอาจจะมืดครึ้มเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับในมุมมองของแอดมินนะครับส่วน 11 นาฬิกา 12 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 6 นะครับเริ่มมีฝนมาทางทิศตะวันตกนะครับผ่านทางสวนผึ้งทองผาภูมิอุ้งผางพี่น้องครับแล้วก็คลุมทั่วเขตพื้นที่ของภาค กลางนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างพิโลกนะครับภาคอีสานตอนล่างนะครับแค่ครึ้มๆพี่น้อง ถ้าเป็นวันเสาร์ที่6เนาะช่วง 13 นาฬิกานะครับถ้าเป็น 14 15 นาฬิกาบ่แม่นครึ้มแล้วพี่น้องครับอาจ นี่คือตกครับน้องตกแต่ว่าที่แห้งที่คอยต่างกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับความเร็วลมเป็นตัวกำหนดนะครับแต่ตกแน่นอนนะครับในวันเสาร์ที่6เวลา 15 นาฬิกาที่ภาคตะวันตกนะครับอุ้งผางทองผาภูมิแล้วก็สวนผึ้งพี่น้องครับ ไหลหาดมานครสวรรค์พิโลกอุตรดิตถ์แล้วก็วิเชียรบุรีเนาะค่อนลงมาทางนี้ก็เป็นพระนครศรีอยุธยานะครับกรุงเทพมหานครนะครับไปทางโคราชไปทางลงมาทางสระแก้วแล้วก็ระยองจันทบุรีครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาครวมถึงภาคใต้พี่น้องครับ แต่ว่าอีสาน ยังเป็นโปร่งๆอยู่แถวๆขอนแก่นขึ้นไปขอนแก่นอุดรหนองคายนครพนมสกลนครมุกดาหารยังว่างอยู่พี่น้องนะครับเบิ่งว่าหลังจาก 15 นาฬิกาของวันเสาร์เป็นจังไดพี่น้อง16 17 18 นาฬิกานะครับจนฮอด 19 นาฬิกาบ่ขึ้นเลยพี่น้อง บ่ขึ้นไปทางเทิงเลยนะครับเพิ่นก็ยังมา วนกันอยู่แถวโคราชสุรินทร์ โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษพี่น้องครับยังวนกันอยู่แถวอีสานตอนล่างนะครับบ่ว่าที่เป็นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษกันทรลักษ์แล้วก็ เดชอุดมรวมถึงอุบลราชธานีขยับขึ้นไปทางใต้มุกดาหารนิดหนึ่งพี่น้องขอนแก่นก็ กำลังสิฮอดพี่น้องมองที่แอดมินปักหมุดก็คือแถวๆโซนหนองเรือพี่น้องครับ ดอนม่งบ้านฝางประมาณนี้พี่น้องเนาะ นะครับไปต่อกันเลยพี่น้องครับว่าช่วงมันเสาร์ที่6ในช่วง 19 นาฬิกาเนาะ20 นาฬิกา21 นาฬิกา22 นาฬิกาเพิ่นยังที่ขึ้นไปเด้พี่น้องตั้งที่ขึ้นไปขอนแก่นออกไปทางอุดรหนองคายไปจั่งซั้นพี่น้องครับ แต่ถ้าผู้ใดออกมาทางเพชรบูรณ์เนาะก็สิมีฝนอยู่ต่อเนื่องพี่น้องครับถ้าเที่ยวช่วงนี้ในช่วงเขาค้อภูทับเบิกอีหยังกะระวังนิดนึงน่าจะมีฝนประปรายครับถนนลื่นแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยอาจสิบ่ได้มากมาย จนถึง <coughs> ต้องนั่นเป็นไอ้จนถึงว่าต้องระวังเยอะนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามีพี่น้องครับถือว่ามีในช่วงศุกร์เสาร์เนาะอาทิตย์ด้วยเด้แอดมินว่าที่น่าจะเป็นไปได้นี่เบิ่งจากตรงนี้ก็ได้พี่น้องครับ ช่วงขอนแก่นมาหา ทาง อุดรเนาะขึ้นมาทางนครพนมหนองคายพรเจริญออกไปทางสกลนครที่จะลงมุกดาหารมาทางนี้พี่น้องครับอำนาจเจริญแล้วก็สิคลอยมาทางอุบลแต่ยังบ่ฮอดปานใดนะครับในช่วง 22 นาฬิกาส่วน 23 นาฬิกาขอนแก่นเริ่มเปิดออกแต่ว่าเพิ่นดันขึ้นไปทางอุดรธานีแล้วก็หนองคายพี่น้องติดกับเวียงจันทน์ มีฝนแน่นอนครับ แล้วก็ทางพิษณุโลกนะครับชัดเจนว่ามีฝนนะครับตรงนี้นะครับภาคใต้ก็เปิดออกนะครับภาคตะวันออกภาคเหนือเปิดออกในช่วง วันอาทิตย์ที่7ตี 1ตี 2ตี 3นะครับ สังเกตว่า ลมก็ได้หมุนพัดเวียนอยู่แถวๆ การหมุนเวียนนะพี่น้องก็ที่หมุนจาก ส่วนบนของเชียงรายหมุนลงมาทางเชียงใหม่แล้วก็มาไพโรจน์แล้วก็ อ้อมโคราชขึ้นไปขอนแก่น อุดรธานีหนองคายอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องครับซึ่งก็ มีฝนตกต่อเนื่องแต่ว่าก็อาจจะคนละช่วงเวลาเนาะแต่วันอาทิตย์ ที่7นี่4นาฬิกานี่5นาฬิกาพี่น้องครับสังเกตว่าเปิดออกแล้วครับ เริ่มเปิดออกทั่วทุกหม่องแล้วนะครับ7นาฬิกา8นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่7ก็เริ่มเปิดออกทุกพื้นที่นะครับแต่ว่าอาจจะมีเล็กน้อยตรงนี้พี่น้องครับใต้พิษณุโลกลงมาที่นครสวรรค์นะครับตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ส่วนอื่นแอดมินบ่เห็นพี่น้องครับเป็นโล่งๆอยู่เนาะ10นาฬิกา11นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่7พี่น้องครับ พอมาฮอด12นาฬิกาเริ่มมีแล้วครับพี่น้องครับภาคใต้มา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนภาคตะวันตก ภาคกลางภาคตะวันออกมีแน่นอนครับ กำลังสิเข้าขอนแก่นกำลังสิเข้าเขตภาคอีสานนะครับ ในช่วงนี้นะครับแอดมินขอเบิ่งไปนิดนึงในช่วง13นาฬิกา14นาฬิกานะครับ โอ้อันนี้ชัดเจนครับวันอาทิตย์ที่7 15นาฬิกาอยู่ที่กรุงเทพมหานครตกหนักแน่นอนนะครับ มาจากสวนผึ้งหัวหินพระนครศรีอยุธยานะครับทองผาภูมิ นะครับหนักพี่น้องครับช่วงนี้นะครับวันอาทิตย์ที่7บ่าย3นะครับ15นาฬิกา ระวังไว้นิดนึงพี่น้องครับในช่วงนี้นะครับภาคตะวันออกคือกันนะครับไปอีสานตอนล่างนะครับตั้งแต่สระแก้ว ขึ้นไปนี่ไปหาโคราช บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษออกไปกันทะลักและกะเดชอุดมอุบลราชธานีนะครับมีโอกาสเกิดฝน มากที่สุดเนาะนะครับในช่วง13 15นาฬิกานะครับส่วนขอนแก่นแอดมินโล่งโปร่งสบายพี่น้องครับ17นาฬิกาเพียงใดครับเคลื่อนไปแล้วนะอาจจะได้ยุพาไอฝนเล็กน้อยในช่วงขอนแก่นเวลา 17-18นาฬิกาครับโคราชก็ยังอยู่นะครับพี่น้องครับแสดงว่าฝนที่อยู่ทางอีสานตอนล่างไปจากทางโคราชพี่น้องครับไปที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อ้อมไปทางกันทะลักขึ้นอุบลราชธานีแล้วก็ขึ้นไปทาง มุกดาหารพี่น้องครับออกทางท่าแขกแล้วก็เลื่อยออกไปทางสปป.ลาวเลยนะครับคิดว่าจังสันพี่น้องในช่วง18นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่7นะครับจนฮอด22นาฬิกาครับขอนแก่นจังจะมีนิดนึงตามที่เห็นพี่น้องครับแล้วก็ขึ้นไปอยู่แถวๆติดชายแดนก็ โอเคพี่น้องครับปักหมุดเคลื่อนนะครับมือแม่นพี่น้องครับมือแม่นเอาไหมเดี๋ยวปักหมุดใหม่ก่อนพี่น้องครับ เพราะแอดมินต้องการเบิ่งโซนของแอดมินนั่นแหละพี่น้องครับว่ามันเป็นอย่างไรเนาะนะครับเพราะว่าโซนของแอดมิน อยากเบิ่งรวมกันว่าโอกาสเกิดฝนดีบ่พี่น้องเนาะในโซนของไอ้เนี่ยตรงนี้ครับพี่น้องครับ เอาหมู่บ้านเลยเลยกันนะครับ ง่ายๆดีกลางหมู่บ้านเฮาเลยนะครับ มีโอกาสได้ฝนได้นั่นนำเพิ่นบ่พี่น้องครับ นิดหน่อยเนาะถ้าที่แอดมินเบิ่งนะเขาบ่ปานใดพี่น้องครับ คือมันอ้อมข้างอ้อมแอวก็จริงแต่ว่าผ่านมาจริงๆในโซนที่แอดมินอยู่เนี่ยน้อย น้อยพี่น้องครับ ได้แต่บ่เยอะนะครับ อ่ะต่อเลยพี่น้องครับวันจันทร์ที่8ตี 1ตี 2นะครับออกไปพู้นแหละพี่น้องไปเวียงจันทน์แล้วนะครับ ก็ส่วนอื่นก็ท้องฟ้าเปิดปกตินะครับตอนนี้แอดมินเบิ่งก็คือวันที่4เนาะ ที่5ที่6ที่7ที่8โอ้เบิ่งหลายไปพี่น้อง หลายไปแล้วเนาะนะครับเพราะว่าแอดมินบ่ได้ต่อใช้งานแบบพรีเมียมโปรเนาะนะครับการเบิ่งบ่แบบพรีเมียมโอกาสคลาดเคลื่อนมันก็สูงพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดอยากเอาชัวร์ๆเรื่องของฝนฟ้าอากาศก็ สมัครเพิ่นไปพี่น้องครับนี่รายปีเพิ่นอยู่แค่509บาทเนาะนะครับ ซึ่งเป็นประหยัดสุดพี่น้อง 34% ลองใส่เบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดที่เป็นนักเดินทางนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับคนที่ต้องเบิ่งฟ้าฝนเป็นประจำนะครับ เขาเรียกว่า จำเป็นต้อง เขาเรียกว่า ให้ความใส่ใจกับเรื่องฝนฟ้าเนาะนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเดินทางนะพี่น้องครับกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็อาชีพอื่นๆนะครับขับรถขับลาประมาณนี้แหละ ลองเบิ่งพี่น้องครับโอเคอยู่นะครับอย่างน้อยๆก็ save เรื่องความปลอดภัยในการอะไรครับในการเผชิญกับฝนฟ้านะครับฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักอันนี้ประมาณนี้ครับ นะครับเพราะเราสามารถเบิ่งได้เองคาดหมายได้เองโดยที่บ่ต้องไปอาศัยจุดอื่นพี่น้องครับอันนี้บ่ได้โปรโมทเด้เพราะว่า ถ้าเราบ่ใส่ของเพิ่น มันก็สิคลาดเคลื่อนเยอะอยู่พี่น้องครับแต่ว่าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับอ่ะปิดท้ายกันนิดนึงนะครับแอดมินขอเบิ่งแค่คืนนี้นะครับขอย้อนกลับมาอีกนิดนึงครับ ย้อนคืนเรื่องหมอลำก่อนกันนิดนึงพี่น้องครับ คืนนี้แอดมินที่เจอฝนบ่พอหยังวะติ ตากผ้าไว้อยู่พี่น้องครับเบิ่งว่าที่เจอฝนบ่ครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยถ้ายังคิดบ่มีพี่น้องครับเพราะตอนนี้ก็ยังบ่มีหยังอ่ะตี 2ตี 3ซึ่งเหมือนจะมีพี่น้องเหมือนจะมีเนาะถ้าตกกะคงจะนิดนึงอ่ะตี 4ตี 5พี่น้องครับไปทางไหนพี่น้องแอดมินจะฮู้ว่าไปทางไหนเปิดออกพี่น้องครับ งั้นแอดมินสิบ่ได้เก็บเสื้อผ้าเนาะแล้วก็สิบ่ได้เก็บของนะครับเอาเป็นว่าโอกาสเกิดฝนในช่วงคืนนี้ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ ส่วนการคาดหมายอากาศที่แอดมินเว้ามานะครับตรงบ่ตรงจังได๋ก็ขออภัยไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าแอดมินก็คาดหมายตาม กรมอุตุนิยมเพิ่นบอกไว้แล้วก็ คาดหมายตามอีหยังพี่น้องครับคาดหมายตาม windy.com ซึ่งแอดมินก็ทันได้สมัครเป็นพรีเมียมเนาะก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างถึงหลายเติบพี่น้องครับ แต่นะครับก็มีความ เขาเรียกว่า เป็นไปได้นะครับที่จะเกิดตามที่คาดหมายอากาศนั้นๆนะครับก็ให้เฮาเฝ้าระวังว่ามันมีมากมีหน่อยได้พี่น้องเนาะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ